สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดบอกแล้วอย่าไปล้อมันสุดช็อกลิงเขาตะเกียบโดดเข้ารถแย่งขนมในมือลูกชายเมื่อวันที่ 12 กุมภาพันธ์สมาชิก TikTok รายหนึ่งโพสต์คลิปสุดระทึกหลังไปเที่ยวดูลิงที่เขาตะเกียบแล้วจู่ๆลิงกระโดดเข้ารถแย่งขนมของลูกไปโดยระบุข้อความว่าลิงกระโดดเข้ารถถ้าเกิดวันนี้ลิงมันกัดลูกคงหัวเราะไม่ออกดีที่ลิงไม่กัดแฮชแท็กเกือบขิดโดยในคลิปพบว่าครอบครัวพ่อแม่ลูก2คนไปเที่ยวดูลิงที่เขาตะเกียบเมื่อจอดรถแล้วเปิดกระจกหลังลูกชายคนโตก็ล้อเล่นกับลิงอยู่โดยมีลูกชายคนเล็กนั่งอยู่บนคาร์ซีทแต่แล้วกลับเกิดเรื่องช็อกขึ้นเมื่อจู่ๆลิงตัวหนึ่งกระโดดเข้ามาในรถแล้วยืนบนตักของลูกชายคนเล็กที่นั่งอยู่บนคาร์ซีทอยู่ก่อนจะพุ่งไปหาลูกชายคนโตที่ผวาหนีไปนั่งติดประตูรถแล้วแย่งขนมในมือจากนั้นก็กระโดดออกจากรถไปทันทีโชคดีที่ไม่เกิดอันตรายอะไรขึ้นขอขอบคุณข้อมูลจาก khaosod ขอบคุณค่ะ